ไม่มีผู้ใดที่ประสบความสำเร็จ โดยที่ไม่ประสบพบเจอกับความว่ายากลำบาก สวัสดีครับ มาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าดินแดนแห่งเจ้าตัวร้าย อ้าว อย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยได้เลยครับคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังณเมืองแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าเมืองอะไรเพราะมันไม่สำคัญ เด็กชายคนนี้ชื่อแม็กที่วันนี้เขากำลังเล่นคนเดียว เนื่องจากไม่มีใครเล่นด้วยอยากทำอะไรก็ทำและมันก็ทำให้เขารู้สึกเบื่อและเหงา เขาก็เลยวิ่งไปหาพี่สาวของเขาเพื่อที่จะชวนเธอมาเล่นด้วย แต่พี่สาวของเขาก็ไม่สนใจหรอกครับนั่นก็เพราะว่าเธอน่ะมัวแต่คุยโทรศัพท์กับพวกหนุ่มๆแม่งเห็นผู้ชายดีกว่าน้อง แล้วมันก็ทำให้แม็กต้องมายืนคุยกับรั้วเฉยเลย จินตนาการโคตรล้ำแล้วพอพวกเพื่อนๆของพี่สาวมาที่บ้านแม็กก็จัดการเอาหิมะไปไล่ปาพวกนี้ทันที ไม่มีใครเล่นด้วยใช่ไหมจัดให้ และแน่นอนไอ้พวกนี้มันก็ปาคืนเช่นกัน แม่งปากันมันยับเลย แต่พวกนี้มันก็ดันไปทำอุโมงค์ที่แม็กขุดเอาไว้พังเละตุ้มเป๊ะนั่นแหละครับร้องไห้ขี้มูกโป่งพอมีคนเล่นด้วยเสือกร้องไห้อีกอะไรของมึงวะแม็กก็เลยอาศัยจังหวะที่พี่สาวของเขาไปกับหนุ่มๆมาถล่มห้องของพี่สาวนั่นก็เพราะว่าพี่สาวของเขาไม่สนใจความรู้สึกของเขาทั้งๆที่เห็นเขายืนร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วพอถึงตอนเย็นแม่ของแม็กก็กลับมา ซึ่งคุณแม่ก็แทบจะไม่มีเวลาให้กับลูกนั่นก็เพราะว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องแบกภาระรับผิดชอบลูกทั้งสองเพียงลำพัง ซึ่งผัวของเธอก็ไม่รู้ว่าตายห่าไปแล้ว หรือทิ้งพวกเขาไปนะครับเพราะในเรื่องไม่ได้บอกมันไม่สำคัญ และแม้กระทั่งแม่ของเขาที่กลับมาแล้ว ก็ยังต้องเอางานกลับมาทำที่บ้านอีก เรียกได้ว่าถ้าอยู่บ้านแม็กนั้นแทบจะอยู่คนเดียวตลอดเวลาชีวิตโคตรเหงา แล้วพอถึงวันต่อมาแม็กก็สังเกตเห็นแม่ของเขาที่ตอนนี้เหมือนกำลังจะหาพ่อใหม่ให้กับแม็กอ้าวทีอย่างนี้เรามีเวลา มันจึงทำให้แม็กโกรธจัดจนขึ้นมายืนอยู่บนโต๊ะอาหาร อารมณ์มันขึ้น และก็ยังได้เห็นโดนแม่ตีขี้แทบแตกแต่แม็กก็ดันเผลอไปกัดแม่ เนื่องจากสัญชาตญาณการป้องกันตัวโดยธรรมชาติ แล้วมันทำให้แม็กรู้สึกว่าบ้านนี้ไม่น่าอยู่แล้ว เขาก็เลยวิ่งออกมาจากบ้านทันที แม่ของเขาก็พยายามวิ่งตามนะครับแต่แม็กนั้นสับขาด้วยแรงทั้งหมดที่มีทำให้แม่ของเขาไม่สามารถตามมาได้ทัน และพอเขาวิ่งมาได้สักพักเขาก็มาเจอกับเรือลำหนึ่งในหนองน้ำเขาจึงตัดสินใจล่องเรือออกไปเผชิญโลกกว้างเหมือนกับแจ็คสเปโร่ไปไหนก็ได้กูยังไม่ต่อ ซึ่งการเดินทางมันก็เป็นไปแบบงงๆนะครับเพราะจู่ๆเขาก็โผล่มาที่กลางทะเล แล้วมันก็เนิ่นนานจากกลางวันเป็นกลางคืน ฝนตกแดดออกผ่านไปหลายวัน จนในคืนหนึ่งเรือของเขาก็มาจอดณที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งแม็กก็มองขึ้นไปบนเกาะ มันทำให้เขาเห็นแสงไฟที่อยู่บนยอดเขา เขาจึงตัดสินใจเดินขึ้นไปที่นั่น ไปแบบทุลักทุเลนี่แหละ แล้วพอเขามาถึงเขาก็ได้ยินเสียงคนพูดกันนะครับ แต่พอมองดูแล้ว มันก็ไม่ใช่คนซะอย่างนั้น แม่งตัวอย่างวะ เพราะมันแต่ละตัวมีลักษณะที่ประหลาด และก็ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังทำอะไรบางอย่างที่รุนแรง เพราะจู่ๆมันก็ทำลายข้าวของกันซะอย่างนั้น และที่ไอตัวนี้โมโห นั่นก็เพราะมีพวกมันตัวหนึ่งหนีออกไปจากฝูง ซึ่งดูเหมือนว่าไอตัวนี้มันจะเสียใจมาก จนทำลายบ้านของเพื่อนๆจนเละ แม็กก็เห็นทุกอย่างนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจ วิ่งเข้าไปทำลายข้าวของด้วยซะเลยเรื่องทำลายไว้ใจผมแม่งมาถึงก็ฟาดเอาฟาดเอาแล้วมันก็ทำให้พวกตัวประหลาดต่างพากันมึนงงนะครับว่าเด็กคนนี้มันคือใครและมาที่นี่ได้ยังไงแต่พวกมันก็บอกว่าเด็กคนนี้น่าแดกมากอ้าวจะแดกกูซะงั้นแม็กก็กลัวที่จะโดนแดกเขาก็เลยต้องพูดโกหกไอ้พวกตัวประหลาดนี้ไปว่าเมืองที่เขาอยู่น่ะเขาเป็นถึงพระราชาและถ้าหากคิดจะแดกเขาเขาจะใช้พลังระเบิดสมองทุกคนแม่งมีพลังอีกต่างหากนั่นแหละครับถึงแม้ไอ้เจ้าพวกนี้มันจะดูแข็งแรงและน่ากลัวพวกมันก็ดันโง่ให้เด็กหลอกซะอย่างนั้นซึ่งพวกมันก็เชื่ออย่างสนิทใจนะครับว่าแม็กคือราชาที่มีพลังระเบิดหัวได้พวกมันก็เลยให้แม็กน่ะเป็นราชาของพวกมันแต่แม็กก็เหลือบไปเห็นกระดูกมนุษย์ที่กองอยู่ตรงนั้นเขาก็ถามนะครับว่านี่คือโครงกระดูกของราชาองค์กรหรือเปล่าแต่เจ้าตัวใหญ่ที่ชื่อแครอมันก็บอกว่ากระดูกพวกนี้มันมีมาก่อนที่พวกเขาจะมาอยู่ที่เกาะนี้ด้วยซ้ำกูว่าไม่ใช่แล้วลักษณะน่าจะโดนแดกและพอแม็กได้เป็นราชาคำสั่งแรกของเขาก็คือให้ทุกคนพากันสนุกสนานเต้นกันให้มันไปเลยแม่งดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนจากนั้นพวกเขาก็พากันวิ่งเล่นกันจนถึงเช้าโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแม่งโคตรไร้เหตุผลแถมยังพากันมายืนหอนที่ริมหน้าผาเอาเข้าไปและในฝูงนี้ก็ประกอบไปด้วยแครอขี้โมโหอเล็กซานเดอร์หน้าแพ้ดักลาสนกบินไม่ได้ไอราจอมขุดขุดแม่งทุกอย่างและไอตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรแม่งไม่มีใครเรียกชื่อผมจะเรียกควายแล้วกันแม่งควายชัดๆส่วนตัวนี้ชื่อจูดิตสาวจอมขวางโลกและตัวสุดท้ายชื่อ KW เรียกเคละกันเรียกยากซึ่งเคก็คือต้นเหตุที่ทำให้แครอโมโหเมื่อคืนนี้นะครับนั่นก็เพราะว่าเธอตีตัวออกห่างจากฝูงแต่จู่ๆพวกเขาทั้งหมดก็กระโดดมาทับกันใช่อย่างนั้นและนี่ก็คือการแสดงความรักของพวกเขาแม่งทับกันขนาดนี้ขี้แทบแตกและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็พากันนอนหลับไปเฉยเลยแม่งหลับโคตรแปลกซึ่งแม็กก็ดูเหมือนจะมีความสุขกว่าตอนที่อยู่บ้านนะครับเวลาต่อมาแครอก็พาแม็กไปเดินสำรวจไปรอบเกาะซึ่งดูเหมือนกับเกาะนี้จะใหญ่กว่าที่เห็นเพราะมันมีทะเลทรายด้วยและในระหว่างเดินแม็กก็บอกนะครับว่าพระอาทิตย์กำลังจะดับเพราะว่าครูที่โรงเรียนบอกว่าอีกไม่นานมันจะดับแม่งไปเรียนที่ไหนมาวะแต่แครอก็ไม่สนใจหรอกครับเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่าสนใจและพอเดินไปได้อีกสักพักพวกเขาก็ไปเจอกับหมาตัวบกควายแม่งโคตรแห่งหมาแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้เลยนะครับแม่งโผล่มาแค่นี้แหละคือจะสื่ออะไรวะกูงงจากนั้นแครอก็พาแม็กมาดูสถานที่ซุ่มโป่งของเขาซึ่งแครอได้สร้างเมืองจำลองในฝันขึ้นมานั่นก็เพราะว่าเขาอยากจะได้โลกในแบบที่เขาฝันแต่มันก็เท่านั้นเพราะมันก็เป็นแค่ฝันเฉยๆและก็ดูเหมือนกับว่าความจริงแล้วแครอนั้นกำลังตกหลุมรักเคแบบที่เขาก็ไม่รู้ว่ามันคือความรักรักกันซะจะได้แสบแกกันออกลูกออกหลานแต่มันก็ทำให้แม็กคิดที่จะสร้างอะไรบ้างนะครับแม็กก็เลยบอกว่าเขาน่ะจะสร้างป้อมปราการขึ้นมาและมันจะเป็นที่อยู่ของทุกคนแถมแม็กยังบอกว่าป้อมนี้จะมีพลังวิเศษที่จะสามารถตัดหัวของคนที่พวกเขาไม่อยากจะให้เข้ามาแบบเดินเข้ามาแล้วหัวหลุดไปเฉยเลยอะไรของมึงวะซึ่งดูเหมือนว่าทุกตัวจะงงๆนะครับว่าจะสร้างขึ้นมาทำไมแต่ยังไงพวกเขาก็ยังเชื่อฟังแม็กเพราะเป็นราชาเอาไงก็เอาหลังจากนั้นพวกเขาก็พากันสร้างป้อมปราการที่เปรียบเสมือนบ้านของพวกเขาขึ้นมาอย่างรวดเร็วเรียกได้ว่าเร็วจริงๆนั่นก็เพราะว่าทุกตัวนั้นมีพลังแรงควายมากขนาดต้นไม้ต้นเริ่มเทิมแม่งยังดึงออกมาดื้อๆแต่จูดิตจอมขวางโลกก็พูดไม่ค่อยดีกับแม็กและทำท่าขู่ว่าจะกินเขาแต่ก็ยังดีที่เคมาช่วยแม็กไว้เพราะเธอนั้นเป็นตัวประหลาดที่นิสัยดีที่สุดในกลุ่มจากนั้นเคก็พาแม็กไปหาเพื่อนของเธอและเพื่อนของเธอก็คือนกฮูก2ตัวและนี่ก็คือวิธีการเรียกเพื่อนของเค แม่งปาก้อนหินเข้าไปเต็มๆวิธีเรียกเพื่อนโคตรโหดแต่นกฮูก2ตัวนี่มันก็พูดไม่ได้หรอกนะครับเอาแต่ร้องแกวกๆแล้วพอเคเอานก2ตัวมาที่รังของพวกเขามันก็ทำให้แครอไม่พอใจเฉยเลยนั่นก็เพราะว่าเขาไม่ชอบไอ้นก2ตัวนี้มันจึงทำให้แคโรโมโหแม็กและถามแม็กเกี่ยวกับป้อมตัดหัวว่าไม่เห็นมันจะตัดหัวไอ้นก2ตัวนี้เลยกูเชื่อไปได้ยังไงวะแต่แครอก็ไม่ได้โมโหจนทำให้เกิดความรุนแรงนะครับซึ่งแม็กที่เห็นว่าแครอดูเศร้าๆเขาก็เลยไปปลอบใจแครอแครอก็เลยถามแม็กว่ามีอะไรเด็ดๆทำไหมเพราะตอนนี้มันน่าเบื่อมากอะไรวะเด็ดๆแม็กก็เลยปิ๊งไอเดียพาพวกเขาทั้งหมดแบ่งฝ่ายเป็นผู้ร้ายกับคนดีเพื่อที่จะเอาก้อนดินมาปากันเหมือนกับหิมะนั่นแหละครับแม่งก็ปากันมั่วไอตัวไปหมดอย่างกับสงครามไอควายตัวนี้มันก็เหมือนจะไม่เล่นแต่ก็ไม่รอดโดนปาเหมือนกันแม่งปาเอาปาเอาส่วนอเล็กก็ไม่ได้อยากจะเล่นเหมือนกันแม่งยืนเด่นเป็นสง่าเลยแม็กก็เลยสั่งให้ดักลาสปาก้อนดินใส่อเล็กทันทีแม่งเจ็บซาดแล้วมันก็ทำให้อเล็กโดนโจมตีอย่างหนักจนอเล็กร้องขี้มูกโป่งเพราะความเจ็บและเลิกเล่นทันทีแม่งบังคับกูเล่นชัดๆจากนั้นการต่อสู้ก็ดำเนินต่อไปแต่จู่ๆเคก็กระโดดพลาดมาเหยียบเข้าที่หน้าของแครอแล้วมันทำให้เขาทั้งคู่ทะเลาะกันอีกแล้วเคก็เลยตัดความรำคาญนอนให้แครอเหยียบคืนแต่แครอก็ไม่เหยียบและเดินงอนบิดตูดหนีไปทันทีแม่งตัวอย่างควายเสือกขี้งอนและในคืนนั้นเคก็หนีออกไปจากฝูงอีกแล้วนั่นก็เพราะงอนแครอที่ตวาดใส่เธอซึ่งแครอก็บอกนะครับว่าแม็กมีพลังที่จะสามารถให้แครอกลับมาได้แม่งยังเชื่ออีกแม็กก็ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยเต้น popping โชว์ซะเลยอะไรของมันวะแต่จู่ๆหิมะก็ตกลงมาซะอย่างนั้นแต่มันก็ไม่มีค่าอะไรนะครับเพราะมันก็แค่หิมะธรรมดาแล้วพอถึงตอนเช้าวันต่อมาแม็กก็เดินเข้าไปคุยกับอเล็กแล้วมันก็ทำให้เขาเห็นนะครับว่าอเล็กได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกันเมื่อวานเล่นอะไรก็ไม่รู้เจ็บซาดแม็กก็สำนึกผิดและขอโทษอเล็กที่ทำให้เขาเจ็บทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยจะเห็นอกเห็นใจใครเลยนะครับและแม็กก็บอกว่าแท้ที่จริงแล้วเขาก็เป็นแค่เพียงคนธรรมดาไม่ใช่พระราชาจริงๆซึ่งอเล็กก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่เขาก็บอกว่าอย่าให้เรื่องนี้รู้ไปถึงหูของแครอเด็ดขาดเพราะว่าถ้าแครอรู้แม็กอาจจะโดนแดกได้อ้าวชิบหายแล้วมันจึงทำให้แม็กรู้สึกกลัวแครอขึ้นมาเพราะว่าไอ้แครอมันน่าจะแดกเขาจริงๆถ้าโมโหแล้วก็จริงๆนะครับเพราะในคืนนี้แครอมันก็ประสาทแดกและบอกว่าพระอาทิตย์มันดับเหมือนกับที่แม็กบอกจริงๆอ้าวนี่มันกลางคืนไอ้โง่แถมมันยังบอกว่าจะพังที่นี่ทิ้งซะเพราะมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเนื่องจากเคก็ยังทิ้งพวกเขาไปเหมือนเดิมที่มันหนีไปก็เพราะมึงนั่นแหละดักลาก็บอกนะครับว่าความจริงแล้วแม็กไม่ใช่พระราชาอะไรหรอกมันก็แค่เด็กขี้โกหกคนหนึ่งแต่แทนที่แครอมันจะโกรธแม็กมันดันโกรธไอ้ดักลาเฉยเลยแถมไอ้แครอมันยังกระชากแขนของดักลาหลุดออกไปซะอย่างนั้นอ้าวกูผิดอะไรเนี่ยแล้วมันทำให้แม็กกลัวสุดๆเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีแครอทันทีเพราะว่าตอนนี้แครอมันสติแตกและพยายามจะไล่แดกเขากูว่าแล้วมันจะแดกกูจริงๆแต่แม็กก็วิ่งไปเจอกับเคที่กำลังซุ่มอยู่เคก็เลยให้แม็กเข้าไปแอบในตัวของเธอแม่งคลานเข้าปากไปเฉยเลยแล้วมันก็ทำให้แม็กรอดไปได้แบบฉิวเฉียดแต่ก็เหมือนโดนแดกยังไงก็ไม่รู้แล้วพอแม็กออกมาเขาก็บอกกับเคนะครับว่าเขาจะกลับบ้านแล้วเพราะที่นี่มันไม่น่าอยู่เดี๋ยววันดีคืนดีตัวไหนหิวมาไล่แดกกูอีกแต่ก่อนที่เขาจะกลับบ้านเขาก็มาหาแครอที่รังลับนะครับแล้วพอมาถึงแม็กก็เห็นว่าแครอพังที่นี่จนเละไปแล้วแม่งขนาดรังตัวเองมึงก็ไม่เว้นแม็กก็เลยทำสัญลักษณ์ทิ้งไว้ให้แครอก่อนจะกลับแล้วพอแม็กวิ่งออกมาเขามาเจอกับแครอและดักลาสแม่งเอากิ่งไม้มาเสียบไว้แทนแขนโถชีวิตแม็กก็เลยบอกกับแครอว่าเขาจะไปแล้วซึ่งแครอก็ไม่สนใจ และเดินสะบัดตูดใส่เขาเฉยเลย จากนั้นแครอก็เดินกลับมาที่รังลับเพราะไม่รู้จะไปไหนต่อ มันจึงทำให้เขามาเจอกับสัญลักษณ์กิ่งไม้รูปหัวใจที่แม็กได้ทำไว้ให้เขา เพราะว่าลึกๆแล้วแม็กรักเขาเหมือนกับคนในครอบครัวคนหนึ่ง มันจึงทำให้แครอคิดได้ และพยายามวิ่งจะไปบอกลาแม็ก แครอก็พยายามวิ่งกระลุกกระลุกมาเพื่อจะเห็นแม็กครั้งสุดท้าย แล้วพอมาถึงเขาก็เห็นว่าแม็กกำลังลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องออกไปจากฝั่ง แม็กมาไม่ทัน เวลาก็ผ่านไป แม็กก็ล่องเรือมาอย่างมั่วจนถึงคลอง ซึ่งเป็นที่ที่เขาลงเรือมาในตอนแรก แม่งกลับมาได้ยังไงวะ แล้วพอเขากลับมาถึงบ้านในสภาพมอมแมม แม่ของเขาก็มาเห็นว่าแม็กน่ะกลับมาแล้ว แม่งไอ้ลูกเวรกว่าจะกลับมาได้ แล้วเรื่องราวมันก็จบดื้อๆซึ่งหนังเรื่องนี้ดูแล้วเหมือนจะไม่ค่อยมีสาระ แต่ความจริงแล้วมันแฝงนัยยะ ให้เรารู้และเข้าใจในจิตใจของเด็กว่าในวัยนี้เขาต้องการคนเอาใจใส่เพียงใด แถมยังเผยธาตุแท้ของมนุษย์ในตอนที่แม็กต้องเอาตัวรอดด้วยคำโกหก ซึ่งดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแม็กโกหก แต่พวกเขาเลือกที่จะให้อภัย และสำหรับเจ้าแครอก็เปรียบเสมือนตัวของแม็กที่ชอบทำอะไรตามใจไม่สนใจใคร จนทำให้ความโกรธครอบงำจิตใจ และพอคิดได้มันก็สายเกินไปซะแล้วอ่ะพอแล้ว แล้วพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ